ครับตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ นะครับสอยดาวมัจฉาพาโชคนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องนะครับเริ่มทยอยนะครับกันมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในกันครับ
เอาพี่น้องนะครับ ตั้งที่ ลงทานนะครับกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเลย มาบ่ได้ผู้ใดบ่ท่านได้กินข้าวกินน้ำก็มากินกันสักวันนะครับเนาะ ผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อเอา <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะแม่เฮ็ดจังไดเอาเมียได้ล่ะแม่
ตรงนี้ก็ นะครับจะมาซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วแล้วจังจะได้ไปตักไข่เสี่ยงดวงอยู่ข้างในนะครับ
ถ้าเราเมียบ่ได้ขาย 20บาทบ่แม่ โอ้ บ่ขายคือเก่า
ของรางวัลมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนนะครับกระตา
ไก่ตั้งหากนะครับ ไก่ตั้งหากกันจะได้ไก่ซื้อเอาตัวละ 200 นะครับเพราะมันเป็นไก่ตีอย่างดีนะครับ
พัดลมก็ยังมีนะครับ เสือ พวกขนมนะครับขนมครับหลายสิ่งหลายอย่างครับ
ไก่แม่ตัวนี้ออกลูกแฝดนะครับ ได้ลูก2ตัวว้า เอ้ยไก่ยังไงจะออกลูก โอ้ ได้สนามมวยปั้มทีพ่อเอายกสนามมวยปั้มชูบ้างเนี่ยคอยเรียกกันไปเรียกกันไปนะครับ เอาละครับเอาไปเด้อเอาคอยเบิ้งครับแต่ละคนนะครับบ้า คือพันการกุศลมือนี้แล้วพอได้เมียเป่านะครับพอได้เมียเป่า
ลงท่านหมดแล้ว
เอาไปเลยยกไปนะครับ
ตอนนี้ลงท่านมาท่านกินมาแล้ว
100 บาทได้หอบนะครับ200 บาทได้เต็มเห็นมา
ลงท่านของคุณพ่อระดามาแล้ว
ผ่าเขามาหนึ่งผืนนะครับ ราคา บ่ต้องห่วงนะครับ เอาครับซื้อพันนะครับผู้ละบาทผู้ละบาทผู้ละใบละใบนะครับ ผู้ละหลายๆใบก็ได้นะครับซื้อสักคนนะครับซื้อแล้วจะไปจดจับเอานะครับ ใครตักษาใครมัดษาแล้วถ้าถือเอิ้นนะครับ เอาพี่น้องนะครับของขังกับพี่นะครับคือคุณขังไก่นะครับพี่ไก่2ตัวนะครับ เป็นไก่ตีพันดีนะครับ
การเรียนเชิญ สภาวธรรมนะครับไปกินข้าวข้างใน นะครับเรียนเชิญครับ
ไก่ยังไงอยู่ ไก่นี้กัน เอานะครับค่อยเรียกเข้าไปเรียกเข้าไปนะครับพี่น้องนะครับเข้าไปเลยแจนคูนนะครับแจนคูนนะครับแจนคูนกับมี่นะครับแต่ว่า มนแคนอยู่ทางคุณแจนคูนอยู่ทางพี่นะครับเด้ออ้าวเชิญนะครับเชิญนะครับเอาเลขเข้ามาเลขเข้ามานะครับ เอาละครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับเอาซื้อ บัตร เอาละ บัตรละ20 บาทนะครับแล้วถ้าท่านที่ซื้อนะครับเป็น ของ ได้นะครับรอสักคนรอสักคนนะครับ รอสักคนนะครับ เอาละครับพนักงานของเฮานะครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อหาเทียบบ่ท่านช่วงท่านที่เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะสว่ากัน
เรื่องประตูโขง เอาตามที่มานะครับ
ตอนนี้กำลังอ้างกันนะครับเดี๋ยวผู้หนึงมันได้เขียงครับโอ้งามครับงามงามงามสุดยอดเลยครับ ผู้นี้ได้หมอนเนาะครับกับ โค้กเป๊ปซี่ นะครับได้หยังก็ดีหมดครับ ได้หยังก็ดีหมดครับทำบุญน้ำกันนะครับ
ได้มนต์แค้นแกนคุณ โอ้ยจะมาได้หลายแต่ปาโทปาโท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 อยู่ตั้งเส้นเป็นบางอย่างตัวมาเป็นบางวงยัดใส่ผ้าเขาเอิ้นว่าหมอน
กับเขียงโอ้คนหลายครับครับพี่น้อง
ครับผม ยัดใส่ผ้าเขาเอิ้นว่าหมอนยัดที่นอนเขาเอิ้นว่าเสียเด้อพี่น้องเด้อ เอาด้านนี้นะครับด้านทิศตะวันออกนะครับคอยเป็นคอยไปนะครับเด้อ ได้สูงของขังของขังใส่
ผู้นี้ได้ซุ้มครับได้ซุ้ม
เปิดออกซอยนั้นแล้วของขัง เปิดออกไป คนได้ไก่ได้ซุ้ม ไก่ว่าไห้
ไก่อยู่ทางในบ่ได้นะครับเนี่ย
พ่อไก่ข่อยสิออกเพิ่นมาติดกันเดี๋ยวมันก็น่ะ ไก่ซับลูกซับเบี้ยวซับโอ้ยมันดีครับ
วางหันได้ซุ้มมานี่เสียวไก่โอ้ขาดอีหลี
ว่าได้ ได้ห้องเนี่ย มาแล้วนี่แหละคนทำความสะอาดโอ้ยทั้งสวยทั้งงามทั้งทางกระเป๋ายางงามเบอร์ 30 เอานะครับพี่น้องเห็น
ได้เป๊ปซี่ครับได้เป๊ปซี่อย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะว่าไปยังครับ
ผู้ใดถือออกไปพี่น้องก็อยากได้นะครับพี่น้องก็อยากได้กันล้างไหลกันก็มาซื้อบัตรนะครับบัตรละ20 บาท
คุณพี่ยังสิเอารอบสองเยอะมันวะ โอ้อยากได้รางวัลไงว่าไปยังครับ
โอ้ยได้กล้องก็ได้กล้องอย่างดีกล้อง
ตัวไปเงินบ้านไหนมาถึงแล้วต้องอันถวาย
ทางนี้ก็ขึ้นรางวัลนะครับไม่กวาดนะครับ
ถวาย ทางพระคุณเจ้าก็เรียนเชิญเลย พระคุณเจ้าก็พร้อมที่ให้พรญาติโยมมาละ มาจากบ้านไหนนอกพอนอกคนคนละข้าคนละร้อย
โอ้ก็เก่งเลย
อันนี้ได้ซุ้มอีกนะครับได้ซุ้มอีกโอ้สุดยอดเลย โอ้ยได้ของขลังทั้งคู่เลย
สายย่อต้อง
มาจากบ้านไหน
แค่กันเลย
พอยังใส่โอ้ใส่เอาใส่ต้นหัวใส่
ไปพอผูกขาไว้แล้ว
เอาใส่พื้นตัวหางเลย
ได้แตาซุ้มนะครับไกลบ่ได้
ขาไว้เอา
เอาใส่เอาใส่ มาวันนี้มาไหนเนาะ ที่พ่อก็
โอ้ครอบครัวนี้ถือใจคักนี่น้องกาแฟคือจะได้เสียมหน่อยอย่างดีครับ โอ้
นี่เด้อมึงจะไปใส่มาใส่เด้อ
สุดยอดครับ
คนจับไปเลย
นี่แหละครับแนวดีบ่เมื่อยบ่ละนอนอย่างเดียวโอเคครับ ไปนอนหน้าครับ
เอาทั้งคนนะครับเป็นการ นี่เห็นว่าได้ ของจักสารยางงามเลยนะครับว่ามีการตัวพี่ตัวน้องอีกจังน้อยพี่น้องจะได้จักรยานออกมานะครับ
แนวทรายเข่าครับเนี่ยโอ้ยการน้ำห้อนก็ได้โอ้
บ่ได้ตัวพี่
สุดยอดเลย
บ่ได้ตัวน้องนะครับบ่ได้หลอกนะครับของแท้ของจริงนะครับ อันนั้นทุกอย่างอยู่หันนะครับทุกบัตรทุกเบอร์นะครับเขาบ่ได้ตัว
บอกแม่
บ่ได้หลอกพี่หลอกน้องแต่ประการใดมีหมดแต่ว่าพี่น้องจับบ่ถึงซื่อๆ
20 บาทในกระมัง เอาตรงนี้
พี่น้องบ่โชคดีกันเดียวโชคดีกับสาธุเด้อ